ป้ายรับค่า MODBUS RTU RS485 นะครับ ใช้รับสัญญาณจาก MCU หรือ PLC นะครับ ตัวป้ายขนาด 30คูณ40เซนติเมตรหนา 10เซนติเมตรนะครับ มีช่องแสดงอักษร speed โวลต์และ Data นะครับ สามารถสั่งติดดับด้วย connector ข้างป้ายนะครับ จะเป็นรับ contact ของรีเลย์นะครับ รับ contact รีเลย์นะครับ เมื่อต่อกันนะครับ ก็จะติดนะครับ และเมื่อ แยกกันนะครับ เป็น NO นะครับ ก็จะดับนะครับ สั่งติด ดับได้นะครับ ด้วย contact relay ส่วนตัวเลขนะครับ ก็จะรับสัญญาณ NRS 485 มานะครับ เป็น MODBUS RTU นะครับ ต่อเข้าที่ขั้ว GX16 ข้างป้ายนะครับ รับสัญญาณ 0 ถึง 9,999 นะครับ แล้วก็ สามารถปรับอักษรได้ทั้งหมด 3 แบบนะครับ 4 นิ้ว 5.5 นิ้ว ปรับแสงสว่างได้ 20 ระดับนะครับผม สามารถทำการล้างหน้าจอได้นะครับ แล้วก็ที่ข้างป้ายก็จะมีปุ่มนะครับ เป็นปรับความเร็วนะครับ Receive Speed นะครับ ทางลูกค้าก็จะส่งข้อมูลเป็น RS 485 เข้ามานะครับ MODBUS RTU แบบไม่ตอบกลับนะครับ ก็จะแสดงค่าขึ้นจออย่างเดียวนะครับผม